สวัสดีจ้า เรามาตามสัญญาที่บอกมาไว้ว่าจะมา react ให้ ก็ทำหน่อยละกัน ผมเปียกเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำแปลว่า ยังไม่ได้ดูเลยตั้งแต่หนึ่งทุ่มตอนนี้ถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืนจะบอกให้ พร้อมดูแล ก็ไม่อยากหวีดมาก เพราะว่าก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น เออพูดจริงก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกจริง ล็อกกี้ก็เฉยๆอะ เฉยๆ จริงๆ อาจจะ <laughs> อาจจะไม่จริงก็ได้ ไป ฉันจะเปิดแล้ว
Relax, relax.
พี่หญิงฟ้าหล่อเนาะ เอ้า
นั่งเฉยๆสิคะ พร้อมนะคะ ไอ้เหี้ย
อะ
ไม่อยากโดนกดขี่แล้วอ่ะ แกก็เปิดบริษัทเองดิ
อุ๊ยหล่ออะ พี่ชาลอตแอบหล่อ ลูกฉันอยู่ไหน พยายามอยู่
เนี่ยสเปคไอ้จอยมาเลยนะชอบว่ะ ตอนนี้บริษัทไม่จำกัดของเราก็ได้พนักงานครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จิมไฮดี้แล้วก็วูฟ
อุ๊ย ชี้
ออกภาคสนามตามสื่อน้อง
บ้า เมื่อกี้แอบเห็นพี่เอ็มร้อยเวทลุก ถือแก้วเหล้าปะ ขอย้อน
ตอนนี้บริษัทไม่จำกัดของเราก็ได้พนักงานครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จิมไฮดี้แล้วก็วูฟ
หล่อมาก
ออกภาคสนามไปตามสื่อน้องวาวเหรอจ๊ะทำงานกับจอยเป็นหลักแล้วกันจ้ะคอยดูแลลูกค้าเนาะ กรีกกับมาไฟพี่จะให้อยู่เป็น center ที่ออฟฟิศแล้วกัน
หล่ออ่ะ มีคำว่าหล่ออ่ะ <laughs> เพลง เพลง comedy จริง
แบบนี้เนี่ย ทักมาได้ตลอด
<laughs> เอ็มม่าเวทลุกหล่อมาก ล็อกกี้ลูก ล็อกกี้หล่อนะ แต่ขายตลกทำไม
แบบนี้เนี่ย
เมเออเออที่คุณชอบเลยล่ะ
มาได้ตลอด
อาจจะยัง โอ้โห
หมดเหลือเก
พี่ชาลอตสิวยมาก
น
ในเรื่องนี้คือรู้จักอยู่ไม่กี่คนอุ๊ย
ซาเช กี้ บอกกี่รอบแล้วว่าที่นี่ไม่ให้เด็กฝึกงานมาเสิร์ฟน้ำ
มาแล้วนะช็อตเมื่อกี้หล่อมาก เอ้า ช็อตเมื่อกี้หล่อมากถึงว่าท่าจะแปลกๆไปหน่อยก็เถอะ
นี่พวกมึงว่างกันมากเหรอเนี่ย แต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เล่ มีอะไรปรึกษาเราได้นะ
เอ
มึงรู้จักกันยังไม่ทันข้ามคืนเนี่ยมึงพากันมาเปิดบริษัทแล้ว
อ มีอะไรปรึกษาเราได้นะ แล้วถ้ามีใจต้องปรึกษาอะไรหนอ ไม่เราจะไม่จะไม่เป็นสาววาย ไม่ <laughs> เป็นสาววาย คลิปนี้ไม่มีสาววายมีแต่แม่แม่น้องเอมม่าแม่น้องเอมม่าเท่านั้นไม่มีสาววายไม่มีคำว่าสาววายนะคะ เราจะไม่สมองไหลเราจะไม่โกยสมองกันอยู่ตรงนี้เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเราจะเป็นเด็กดีเราจะดูอีกหนึ่งนาทีด้วยจิตใจอันขาวบริสุทธิ์เราจะไม่เป็นสาววายนะคะ เราจะไม่เป็นสาววายเราสัญญา ด้วยเกียรติของ ลูกเสือสามัญรุ่นเล็ก เมื่อกี้คลิปตัดช่วยด้วยโอเคแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อกี้ก็ stop ไว้อยู่โอเคดูต่อละกันเนาะน้อง
พูดเพราะๆหน่อยได้ไหมคะ
เอ้ย
ละเอียดอ่อนเวอร์
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะจะไม่รู้จักแต่จำได้ว่าเหมือนจะชื่อ พัด คุณพัดกับคุณคุณแน็กหรือเปล่า ใช่ไหมจำไม่ถูกปกติไม่ตามมิสแกนแต่ว่า เพิ่งมาตามเพราะน้องเอมม่าใช่เพิ่งแบบเพิ่งมารู้จักมิสแกนเพราะน้องเอมม่า จริงๆเลยคือแต่ก่อนไม่รู้จักคือเพิ่งรู้จักจากวงโอเดซี่ แต่ว่าสองคนนี้เหมือนวนผ่านฟีดมาบ่อยๆเหมือนกัน ก็ หล่อ <laughs> อีกคนก็หล่ออีกคนก็สวยก็สมมง อ่ะไม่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 สาววายไม่สาววายไม่สาววายอันอันนี้พูดในเชิง ทฤษฎีเราจะไม่มีสาววงสาววายอะไรทั้งนั้นเราบอกแล้วว่าเราเป็นคนดีจิตใจดีในวันนี้ ไปดูต่อวนเยอะมาก
เรามาช่วยกันหาจาก digital footprint
จิกกระโดปุนปิ้นอะไรวะ
เด็กอินเตอร์กับชาวบ้านอย่างกู จะคุยกันรู้เรื่องไหมวะเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ได้ลูก
มีแต่ใจเรานี่แหละ
อุ๊ย อุ๊ย
ที่ไม่เหมือนเดิม
teaser มีจูบด้วยเหรอ
ได้นะ
อะอะฮะฮะ เดี๋ยว ไอ้บออยากเสือสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ล็อกกี้ทำอะไร เมื่อกี้ล็อกกี้ทำอะไรแป๊บหนึ่ง ย้อนเลยมันต้องย้อนแบบนี้มันต้องย้อนไม่ย้อนไม่ได้ล็อกกี้ทำอะไร
มีแต่ใจเรานี่แหละ ที่ไม่เหมือนเดิม กอดเรา ได้นะ
เอ๊ะ แค่เขาพูดว่า
มีแต่ใจเรานี่แหละ
กอดเราได้นะ ก็กอดเลยเหรอ ก็นอนกอดเขาในเต็นท์ได้เลย คือมันไม่มี มีปี่มีขลุ่ยคือแค่พูดขึ้นมา กอดเราได้นะ แล้วก็กอดพี่เขาเลยเหรอลูก ฮัลโหลล็อกกี้ ล็อกกี้รับสายแม่เดี๋ยวนี้ หนูทำอะไรลงไปลูก ลงสื่อโซเชียลออนไลน์เด็กๆดูเยอะ หนูทำอะไรลูก ล็อกกี้รับสายแม่ ทำอะไร เราจะย้อนดูอีกรอบหนึ่ง เพื่อความมั่นใจว่าจริงๆอาจจะไม่อาจจะตาฝาด ลูกเราอาจจะไม่ได้กอดเขาก่อน อาจจะเป็นเขามากอดลูกเราก่อน เพราะฉะนั้นเราจะดูอีกครั้งหนึ่ง เราจะเราจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ครั้งนี้เราจะจับตาดู จริงๆอาจจะไม่ใช่ล็อกกี้ก็ได้ พี่เขาพี่สาวคนสวยคนนั้นอาจจะมากอดลูกเราก่อนก็ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ
ที่ไม่เหมือนเดิม
กอดเราได้นะ
โอ้โห ชัดเลย ไม่หรอกเขา
เรานี่แหละ ที่
อาจจะเปลี่ยนเสื้อกัน ใช่ไหมล่ะ อาจจะแบบเปลี่ยนชุดกัน คนที่กอดจริงๆไม่ใช่ล็อกกี้ แต่เป็นพี่สาวคนสวย คือจำชื่อไม่ได้ว่าคือใคร แต่ว่ารู้ว่าเป็นพี่จิน พี่จินอาจจะมากอดน้องม่าก่อนก็ได้ คือในคลิปคือแค่สลับ สลับ สลับฝั่ง สลับ สลับเสื้อ สลับชุดกัน ก็คือสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ความจริง ทุกคนอย่าไปเชื่อ อันนี้คือภาพลวงตานะคะ อันนี้คือภาพลวงตาไม่ใช่เรื่องจริงเนาะ ไม่จบ วันนี้ไม่จบ เชื่อดิ
กอดเรา
รีอยู่นี่แหละ
ได้นะ
เออ เชียส
ถ้าไม่ได้แรงยุจากเลเนี่ย
เออ
ปูก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้นะปูกำลังจะทำอะไรอยู่
เอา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 แล้ว อุ๊ย ตัดได้ยังไง พี่ แล้วพี่มาตัดตอนแบบ หน้าจะชิดกันแล้ว พี่ทำ พี่ทำได้ยังไง คือ เฮ้ย ไม่ เราไม่ใช่สาววาย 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 โอเค วันนี้จะมาวิเคราะห์แบบว่าไม่ใช่สาววาย คือปกติฉันไม่ตามมิสแกรนด์ คือแบบว่าถ้าแบบในคู่เนี้ย แบบในในเรื่องนี้ไม่รู้จักคู่ไหนก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าที่มาดูเรื่องนี้ได้ because น้องม่าเลย คือน้องม่าเลย เพราะว่าเราเป็นมัมหมี่น้องม่า เราเราเอ่ยไว้ก่อนว่าเราเป็นมัมหมี่ปลอม เอ้ยไม่ใช่มัมหมี่จริงๆของน้องม่าก็คือพี่เอ็มร้อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆเป็นมัมเป็นมัมหมี่น้อง ก็เลยรู้สึกว่าอยาก support ผลงานน้องว่าน้องเต็มที่กับงานนี้มาก เพราะว่าเคยเห็นแบบน้องมาพูดแล้วก็น้องมาไลฟ์ในตอนที่แบบแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ปกติไม่ตามมิสแกรนด์แล้วก็ไม่รู้จักเลย คือคือรู้ว่ามิสแกรนด์คือเวทีประกวดนางงาม แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามิสแกรนด์จะทำอะไร เดินยังไงนู่นนี่นั่นอะไร ไม่เคยรู้เลย ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าสมมติว่าหนูไม่รู้จักใคร ก็ขอโทษจริงๆ เพราะว่าในนี้หนูรู้จักแค่พี่อิงฟ้าพี่ชาลอตแล้วก็ เอมม่าแล้วก็พี่จินแค่นั้นเลยนอกนั้นก็ ยังไม่รู้จักใครเลยเพราะฉะนั้นป้ายยาหนูได้ หนูพร้อมต้อนรับเพราะว่าจริงๆแล้วหนูเป็นสาววายสมองไหลพอสมควร ก็ท้ายคลิปแล้วอยากจะบอก สิ่งหนึ่งกับน้องม่าก็คือ น้องม่าเก่งมากถึงจะเป็นการแสดง comedy ครั้งแรกหรือเปล่าของหนูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเจ๋งมากรู้สึกว่าชอบแต่ว่า กอดพี่เขาทำไม รับสายแม่แล้วตอบเดี๋ยวนี้ว่า รับสายแม่ตอบเดี๋ยวนี้ว่าไปกอดพี่เขาทำไม